ลูกน้องที่น่ารักของแกไปไหนหมดแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าข้าทิ้งไปแล้วเหรอ น่าสงสารซะจริง เอ๊ะ กิ่งไม้ ทางตันแล้วไอ้สวะหน้านวล ทั้งที่หน้าที่ของแกก็แค่อ่านหนังสือไปก็ดีแล้วแท้ๆแต่ทำไมแกถึงเข้าใจผิด ว่าจะหนีรอดจากฉันได้ แค่คิดว่าเปลี่ยนลูกน้องฉันเป็นผีถ้ำแล้วจะฆ่าพวกพ้องฉันไม่ลงงั้นเหรอ ที่แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมาฉันฆ่าพวกพ้องไปตั้งเท่าไหร่ เฮ้ย